สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะ วันนี้เจนนี่นะคะอยู่ที่สวนณัฐกรค่ะ ก็เป็นสวนของบ้านเราเองนะคะ ก็คือ ตามธรรมเนียมอะค่ะของคนที่เก็บผลไม้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นธรรมเนียมของจังหวัดจันทบุรีนะคะ ว่าสวนใดอะค่ะ ถ้าเก็บผลไม้เสร็จแล้วเขาจะมีธรรมเนียมอยู่2แบบอะค่ะ ก็คือทำบุญแล้วก็ไหว้เจ้าที่ หรือไม่ก็ไหว้แค่เฉพาะเจ้าที่นะคะ แต่ว่าปีนี้ค่ะด้วยความที่เรามีโควิดอะค่ะ เราก็เลยไหว้เจ้าที่นะคะ จริงๆ plan ไว้ครั้งแรกก็คืออยากจะทำบุญด้วยแล้วไหว้เจ้าที่ด้วย แต่ว่าเนื่องสถานการณ์ณตอนนี้คือคนติด วันหนึ่งก็วันนี้ก็รู้สึก 14,000 แล้วอะค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าการไหว้ขอบคุณเจ้าที่อะค่ะ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวที่นี่เขามีประเพณียังไงบ้างนะคะ ก็คือเขาก็จะมีซาแซ3อย่าง ก็เหมือนเราไหว้ตรุษจีนนะคะ ก็คือซาแซ3อย่าง เลือกได้ตามที่เราแบบว่าเราสะดวกนะคะ อย่างเจนนี่ค่ะก็สะดวกก็คือมีหมูมีไก่แล้วก็มีไข่เป็ดนะคะ ก็มีผลไม้3อย่างหรือ5อย่างหรือ9อย่างแล้วแต่เพื่อนๆเลย เลือกได้เลยอะค่ะว่าเพื่อนๆสะดวกแบบใด แต่ว่าขอให้เป็น ผลไม้ที่เป็นมงคลนะคะ แต่อย่างวันนี้เจนนี่อะค่ะก็จะมีขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทองถ้วยฟูนะคะ แล้วก็ขนมเค้กนะคะ ค่ะก็จะมีขนมเปี๊ยะ แล้วก็จะมีน้ำนี่คือแล้วแต่สไตล์ของเพื่อนๆเลยค่ะ แต่ว่าที่สวนณัฐกรนะคะก็จะมีน้ำแดงน้ำเขียวน้ำเปล่านะคะ แล้วก็โค้กและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สวนเราก็จะมีอะค่ะก็คือเป็นประเพณีของเราอยู่แล้วอะค่ะ ก็จะคือจะมีเหล้าขาวกับเหล้าสีนะคะ แต่ว่าการไหว้อะค่ะ ก็จะแนะนำเพื่อนๆว่าจะต้องเปิดขวดเลยนะคะ ไม่ใช่แบบว่าอยู่ไม่ใช่ถวายทั้งกล่องอะค่ะ ต้องเปิดขวดแล้วก็รินให้ท่านด้วยนะคะ ส่วนขนมก็คือต้องแกะออกมา แม้กระทั่งขนมเปี๊ยะค่ะ ตอนแรกอยู่ ในถุงนะคะ คือเราต้องแกะออกมาก่อนนะคะ ว่าเป็นการถวายท่าน ส่วนการไหว้เจ้าที่อะค่ะ ก็สำหรับสวนณัฐกรนะคะ เราจะไหว้เจ้าที่กันที่ธูป5ดอกค่ะ วันนี้เป็นวันดีค่ะ มาไหว้ที่สวนนะคะ แล้วก็โดยปกติแล้วการไหว้ค่ะ จะไหว้ก่อนเข้าพรรษานะคะ ซึ่งอีกแป๊บเดียวก็จะเข้าพรรษาแล้วอะค่ะ ก็จะมีธูปนะคะ แล้วก็มีดอกไม้นะคะ นี่นะคะเราก็รอให้ธูปหมดก่อนนะคะ แล้วถึงค่อยลา ซึ่งตอนนี้คือเจนนี่ลุ้นอยู่อย่างเดียวคือเรื่องฝน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนแล้วอะค่ะ เราก็ลุ้นกันนะคะ ก็นี่นะคะก็ ทางเจนนี่นะคะไหว้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะ ไหว้บอก ขอลาของมานำมารับประทานนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ เดี๋ยวขอเจนนี่อนุญาตลาเลยนะคะ ค่ะแม่เจนนี่นะคะก็ขออนุญาตนะคะ วันนี้ก็ได้ลาของแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะนำของเนี้ยค่ะ ไปทานเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็ไปแจกจ่ายให้กับเพื่อนๆนะคะ ยังไงแล้วฝาก ติดตามแม่เจนนี่นะคะ ว่าคราวหน้าแม่เจนนี่นะคะ จะมีคลิปอะไรดีๆ มาให้ดูนะคะ แต่บอกได้เลยค่ะว่าจะเป็นการรีวิวขนมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะไม่สามารถไปไหนได้แม่เจนนี่ก็สั่งขนมทางออนไลน์มากินเยอะแยะมาก แล้วไปเจอตัวหนึ่งค่ะ ที่สั่งมาหลายรอบมาก อยากจะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเขาอร่อยจริงขนาดไหน แล้วก็ราคาไม่แพงมากด้วยนะคะ อุบไว้ก่อนค่ะว่าเป็นตัวอะไรแล้วมาติดตามในคลิปหน้ากันนะคะ ว่าเป็นขนมอะไรที่แม่เจนนี่สั่งมาจากเชียงใหม่แล้วอร่อยจริงๆเลย วันนี้นะคะ ขอตัวกลับก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ